มาตามติดชีวิต ไอ้หนุ่มรถเกี่ยวครับ สวัสดีครับไอ้ไม้ครับ สวัสดีครับ ดีครับ อ้าว ดีครับ แล้วครับ สำหรับมื้อนี้เนาะ โอ้ ดี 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 การเกี่ยวเป็นจังซี่ตัวนี่ครับ โอ้ย ข้าวงามปานหยังครับพ่อแม่พี่น้องครับ เอา บัดนี้มีหยังแหน่ครับ เฮามาเบิ่งบัดนี้
มื้อนี้ต้มยำกระดูกหมูค่ะ
ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับ เกษตรไทยรายวัน เกษตรไทยวาไรตี้ แฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับ หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตร มารายงานตัวกับพี่กับน้องคือเก่าเหมือนเดิมเป็นประจำซุมื้อเลยครับ ครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ หนุ่มขวัญชัยมาตามติดชีวิต ไอ้หนุ่มรถเกี่ยวครับ เจ้าของรถเกี่ยวข้าวเพิ่นเนาะครับเนาะ มื้อนี้เฮามีนัดหมายกันนะครับ ในการไปเกี่ยวข้าวให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ ซึ่งสิใช้รถทั้งสองคันนี่ครับ ตอนนี้กำลังสแตนบายเตรียมความพร้อมกันอยู่เนาะครับเนาะ เกี่ยวกับเรื่องของการไปเกี่ยวข้าวครับ ซึ่งตั้งแต่เกิดมาหนุ่มขวัญชัยก็บ่ได้มีโอกาสนะครับ ในการไปเกี่ยวข้าวจักเทื่อครับ บัดนี้เฮาก็เลยมาตามติดชีวิตของไอ้หนุ่มรถเกี่ยวครับ เฮามาเบิ่งนะครับ สำหรับผู้ที่มีอาชีพนะครับ ในการขับรถเกี่ยวข้าว เพิ่นมีการทำการทำงานเป็นจั่งใดแน่นะครับ เอา เฮาไปเบิ่งกันเลยครับผม เอา หวัดดีครับไอ้ไม้ครับ สวัสดีครับ ดีครับ อ้าว ดีครับ มันเสียงดังเนาะ เอา เฮาไปเจอกันอยู่งานนาเลยเนาะ เอาครับผม เอา สวัสดีครับ ครับ ครับ ไปเจอกันเลยครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ครับพ่อแม่พี่น้องครับ เฮาสิมาทำการเกี่ยวข้าวด้วยครับเด้อนะครับ มื้อนี้หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตร มาเป็นลูกมือครับ สำหรับการตามติดชีวิตไอ้หนุ่มรถเกี่ยวครับ ครับพี่น้องครับ เริ่มแล้วครับ สำหรับมื้อนี้เนาะ โอ้ เสียงสัญญาณของการเริ่มเกี่ยวข้าวเนาะ ถือว่าเป็นงานแรกนะครับของปี 2563 นะครับ ในส่วนของนาปีเนาะ เอานะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็เลยมาติดตามชีวิตของผู้ที่มีอาชีพนะครับ มีรถเกี่ยวข้าวเนาะ ซึ่งปกติแล้วรถเกี่ยวข้าวนะครับ ก็สิมาพร้อมรถแก่ข้าวนะครับเนาะ เอา จั่งมาเบิ่งรายละเอียดต่างๆ ร่วมกันนะครับ ว่าแต่ละมื้อนะครับ ภารกิจนะครับของการเกี่ยวข้าวนะครับ เริ่มต้นเป็นจั่งใดนะครับ สิ้นสุดเป็นจั่งใดแน่นะครับ ครับพี่น้องครับเฮามาเบิ่งเลยครับการเกี่ยวเป็นอย่างไรน้อนี่ครับ ภายบริเวณด้านหน้าครับนี่โอ้นี่การเกี่ยวเป็นจังซี่ตัวนี่ครับนี่ โอ้นี่ครับ ฟันเข้าไปเนาะ โอ้ครับ หลังจากนั้นเฟี้ยงออกมาทางนี้ครับ โอ้ครับนี่ โอ้คักปัญญังครับให้พี่น้องครับกันให้เบิ้งกันอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับเนี่ย นี่ลักษณะแบบนี้ครับ นี่ครับแบบนี้ โอ้ ครับ หลังจากนั้นก็เฟี้ยงออกทางนี้ครับพี่น้องครับมาเด็ โอ้ดีครับ ครับนี่คือบรรยากาศนะครับของการเกี่ยวข้าวเนาะ นอกจากนั้นครับบางหมองมีปลาขอนนะพ่อพี่น้องครับ อุ้ยนก พองนกเอี้ยง พองนกอย่างนกนางแอ่นนกอีแซวบ่เต็มเลยครับ กินมดกินแมง กินปลาขอนเนาะ โอ้บรรยากาศครับ ครับพี่น้องครับหลังจากที่เพิ่นได้ทำการเกี่ยวข้าว ในแต่ละรอบนะครับซึ่งตอนนี้ก็ข้าวพี่น้องครับนี่ เต็มถังนี่ครับหรือภาษาทางการเกี่ยวข้าวเพิ่นเอิ้นว่าเป็นอุ้มว่าซั่นว่า นี่ครับอุ้ยข้าวงามปานหยังเนาะเอา นะครับซึ่งหนึ่งอุ้มนะครับ ของการเกี่ยวนะครับเต็มรถนี่ น้ำหนักสิอยู่ประมาณ 1,200 ถึง 1,400 กิโลกรัมเนาะครับเนาะ ครับหลังจากนั้นเพิ่นก็สิเอาเข้าไปเท ใส่ในรถบรรทุกเนาะซึ่งเพิ่นจอดถ่าอยู่ หนทางครับอยู่ข้างสังพุ่นเนาะครับ ครับพี่น้องครับบัดนี้เฮามาเบิ่งการเอาเข้าจากการเกี่ยวนะครับ เอามาเทใส่รถเนาะครับเนาะ อุ้ยนี่ครับขั้นตอนวิธีการเนาะเฮามาเบิ่งใกล้ๆครับอีกขั้นหนึ่งครับนี่อุ้ยนี่ครับวิธีการเนาะ เพิ่นก็สิเอา นี่ครับ หลังจากนั้นก็ นี่ครับพี่น้องครับหลังจากนั้นก็เทแบบนี้ครับพี่น้องครับ โอ้ นี่ครับนี่ครับ อุ้ยข้าวงามปานยังครับพ่อพี่น้องครับ ครับนี่ครับคือขั้นตอนวิธีการเนาะหลังจากที่เพิ่นเกี่ยว แต่ละรถนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นเพิ่นก็เอามาเทเนาะครับเนาะ เอามาเทใส่รถบรรทุกแบบนี้ครับพี่น้องครับ ครับช่วงนี้ก็ ตอนบ่ายพอดีครับพี่น้องครับบัดนี้เฮามาเบิ่งการอยู่การกินนะครับของ ทีมงานรถเกี่ยวข้าวเฮาเนาะว่ามี การอยู่การกินนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกินข้าวเที่ยงกินข้าวสวยยามใดตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงบ่ายสองแล้วครับพี่น้องครับ ปกติแล้วนะครับ สมัยแต่ก่อนนี่ เจ้าของนาเพิ่นก็เฮ็ดแนวอยู่แนวกินนะครับให้ทางรถเกี่ยวเพิ่นเนาะ ได้อยู่ได้กินกันแต่ว่าสมัยใหม่ก็มีรูปแบบที่เปลี่ยนไปนะครับเนื่องจากเรื่องของการ เฮ็ดการเฮ็ดงานนี่เพิ่นก็ต้องเฮ็ดให้ทันต่อเวลาเนาะครับ เอานี่ครับผู้ที่ส่งเขาครับสวัสดีครับสวัสดีครับน้องตั๊กครับสวัสดีครับโอ้นี่บอกครับ
สวัสดีค่ะ นี่นะคะ แนวกิน
ข้าวน้ำซ้ำปลาเนาะ สำหรับ สิเอามาให้ทีมงานรถเกี่ยวเนาะ
แม่น
เอาบัดนี้รูปแบบของการอยู่การกินนะครับ ของทีมงานรถเกี่ยวเฮา สมัยแต่ก่อนคือจังผมบอกไปเมื่อกี้นี่ว่า เจ้าของที่ไร่ที่นาเนาะเพิ่นมาหาให้กินแต่ว่าทุกมื้อนี่เป็นจังไดเนาะ
ซุมื้อนี้คืออั่นเจ้าของรถเกี่ยวเอามาให้อั่นกินเองค่ะ
เป็นผู้ดำเนินการเอง
แม่นค่ะแม่นความรวดเร็ว
อันนี้คือ น้องตักนี่คือเป็นทีมงาน
จ้า
ของรถเกี่ยวเนาะ
แม่นค่ะ
บานี้ เพื่ออย่างเพื่อความสะดวก
แม่นค่ะความสะดวกรวดเร็วเพราะว่าเพิ่นกินข้าวบ่พร้อมกันไหมค่ะ
รวด บ่เป็นเวลา
ก็เฮ็ด แม่นค่ะบ่เป็นเวลาค่ะผู้ใดผู้ใดลงมาคือจั่งกิน แล้วก็ผู้หนึงก็ขึ้นขับต่อจังซี่นะคะ
อ๋อครับครับเอาบานี้มีหยังแน่ครับเอามาเบิ่งบานี้
มื้อนี้ต้มยำกระดูกหมูค่ะ
เป็นข้าวเจ้าติ
แม่นค่ะเป็นข้าว้เจ้า
โอ ครับพ่อพี่น้องครับเป็นข้าวเจ้าครับ
กินข้าวเจ้าค่ะจังบ่อยากนอน
จังบ่อยากนอนเนาะ
แม่นค่ะ
ซึ่งปกติแล้วนี่คนอีสานบ้านเฮากินข้าวเหนียว
มันจังบ่อิ่มโพด กินข้าวเหนียวค่ะ
แต่ว่าอันนี้คือกินข้าวเจ้า
กินข้าวเจ้า
กินข้าวเจ้าอันนี้มีข้าวเจ้า
ค่ะมีข้าวเจ้า
ใส่ ตลับใส่เครื่องใส่ตลับเนาะ
ค่ะใส่ตลับมาให้ค่ะ
หลังจากนั้นมีอาหารมีอย่างแน่ก็ครับเบิ่งแน่
มื้อนี้มี ต้มยำค่ะ
ต้มยำเนาะบ่ต้องเปิด
ต้มยำกระดูกหมู
มีต้มยำเนาะมีต้มยำทั้งเบิดบ่
แมนค่ะ
อ๋อนี่ครับอันนี้คือสามกล่องครับพี่น้องครับนี่
สามกล่อง
สามกล่องเนาะสามกล่องสามคน
แมนค่ะสามคน
แสดงว่าเพิ่นก็กินบ่เปลืองปานใดเนาะ โอเคโอเค
บ่เปลืองค่ะเลยตั้งมือ
เอาส่วนเครื่องดื่มครับพี่น้องครับนี่มีน้ำแข็งเนาะ มีน้ำเปล่าเนาะครับเนาะ มีน้ำอัดลมนะครับน้ำอัดลมแล้วก็รวมทั้งมีขนมมีอาหารว่างต่างๆเนาะ นี่คือ การส่งข้าวส่งน้ำนะครับของทีมงานรถเกี่ยวสมัยใหม่เนาะครับเนาะน้องตักเนาะ โอ้สะดวก
สะดวกค่ะ
บ่คือเก่าเนาะ
แมนค่ะแมน
โอ้ทุก ไปทุกงานนี่ก็เป็นแบบนี้
เป็นแบบนี้ค่ะบ่ได้ยากนำไถนาค่ะ
ครับครับครับ
เพิ่นบ่ออกมาก็ได้เอาเงินเขาไปให้อย่างเดียวค่ะ
เจ โอ้บ่
ค่ะ
เอาขอบคุณน้องตั๊กเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับนะครับเอาพี่น้องครับเขาไปงานหน้ากันต่อเลยครับผมปุ้ยพูดนะครับ
ขอบคุณค่ะ
วืนวันวืนวันอยู่พุ่นครับ ครับ รถเกี่ยวสองคันเนาะ โอ้ ครับ วุ่นวันวุ่นวัน หลุมซอยกันครับพี่น้องครับ แต่แม่นคิดพ้อสมัยตะกี้ครับ สมัยเจ้าของเป็นเด็กน้อยเนาะ สมัยเจ้าของเป็นบ่าวแพ้วพี่น้องครับ โอ้ย ข้าว 20 กว่าไร่อยู่หม่องนี้เนาะ เกี่ยวนี่ประมาณต้นพฤศจิกายนครับ เกี่ยวมือกับอีพ่อกับอีแม่เนาะ ผลปรากฏว่าสิได้ขึ้นเล้าอีหลีนี่ ประมาณปีใหม่ปีต่อไปพุ้นเด้อครับ พี่น้องครับ <laughs> 2-3 เดือนเนาะ โอ้ นะครับ แต่ว่าอันนี้คราวเดียวครับนี่ ครับ อีกจักหน่อยก็สิแล้วแล้วครับนี่ พ่อแม่พี่น้องครับนี่ โอ้ ครับ น้องครับ ไฮ่สุดท้ายแล้วครับ สำหรับการเกี่ยวข้าวเนาะ ตามติดชีวิตไอ้หนุ่มรถเกี่ยวครับ ทีมงานรถเกี่ยวข้าว ทีมงานบ้านมะค่า ตำบลมะค่า อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามครับ มาฮอดตอนนี้ครับ ไฮ่สุดท้าย คลองสุดท้ายครับ พี่น้องครับ นะครับ โดยหนุ่มไม้กับหนุ่มกีนูนนะครับ ทีมงานเนาะ สำหรับการเกี่ยวข้าวนะครับ สำหรับหน้าปีปีนี้เนาะ แล้วก็ทีมงานเสี่ยแหล่นะครับ รถขนข้าวนะครับเนาะ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับ ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับเป็นเสียงสัญญาณนะครับ แตรให้ได้รับทราบว่า สิ้นสุดการเกี่ยวข้าวเนาะ ซึ่งสัญลักษณ์นะครับของเสียงแตรนี่ คือเป็นการบ่งบอกนะครับว่าเริ่มต้นของการเกี่ยวเนาะ แล้วก็เมื่อเกี่ยวเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นเสียงสัญญาณแตรให้ได้รับทราบว่าสำหรับการเกี่ยวข้าวอยู่ท่งไฮ่ท่งนาแต่ละท่งนี่เรียบร้อยแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่งนี่เรียบร้อยแล้วครับ เสียงสัญญาณแตรเมื่อกี้ครับ สำหรับตอนนี้ทีมงานก็สิได้นำเอาข้าวที่ได้จากการเกี่ยวนะครับ รอบสุดท้ายนะครับ ขึ้นไปทางรถบรรทุกนะครับ รถดัมเพิ่นเนาะ เพื่อสิได้ไปตลาดข้าวหรือว่าท่าข้าวของเพิ่นเนาะ สำหรับรถเกี่ยวคันสุดท้ายคันเมื่อกี้ครับ เพิ่นก็ขึ้นมานะครับ เพื่อสิเอาข้าวนะครับ จากการเกี่ยวเนาะ เอามาใส่รถบรรทุกรถดัมครับพี่น้องครับ ตอนนี้เสี่ยแหล่เพิ่นก็สแตนด์บายอยู่เทิงๆ ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งรอบนี้รอบที่สอง รอบสุดท้าย โอ้ พอสมควรอยู่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ ครับ เอาเรียบร้อยแล้วครับ บัดนี้เฮาขึ้นไปเบิ่งครับพี่น้องครับ บัดนี้ เอาครับ ตอนนี้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เอาเข้าลงเรียบร้อยแล้วเนาะ เฮาสิเอาไปขายครับบัดนี้ เอาครับพี่น้องครับ บัดนี้ หน้าเดินเลยครับบัดนี้ ไปครับ จวด